ผมคิดว่าทุกองค์กรยอมรับกันว่าเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าไปตามเป้าหมายไปตามทิศทางวิสัยทัศน์ภารกิจขององค์กรเนี่ยมันไม่ใช่แต่เพียงการมีทรัพยากรที่เป็นตัวเงินมีทักษะความสามารถในการจัดการมีผู้ร่วมทุนเป็นประเด็นหลักมากนักนะฮะแต่ว่าส่วนที่สำคัญมากเลย ที่จะขับเคลื่อนงานขององค์กรขับเคลื่อนคนทำงานไปได้อย่างที่เราเรียกว่ามีขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยผมว่าคือคนที่เป็น leader หรือคนที่เป็นผู้นำในองค์กร ไม่ว่าคนที่เป็น leader เนี่ยจะอยู่ใน ระดับเล็กๆเช่นเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าทีมเป็น team leader เป็น line leader อย่างเงี้ย หรือในตำแหน่งที่โตถัดขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น manager แล้วก็ โตขึ้นไปจริงๆในองค์กรก็คือผู้บริหารระดับสูงจะ อาจจะตำแหน่งตั้งแต่ VP เป็นต้นไปนะครับหรือว่าผู้จัดการฝ่ายเป็นต้นไปก็สุดแท้แต่จะจัดโครงสร้างองค์กรเป็นแบบไหน และแน่นอนครับ การที่จะทำให้บุคลากรที่เป็น leaders ต่างๆเหล่านี้นะฮะ มีความสามารถในการขับเคลื่อนผลงานได้เนี่ย ก็เลยจะต้องมีการฝึกอบรมพัฒนากันสักนิดหนึ่ง คอร์สเรื่อง leadership หรือการพัฒนาภาวะผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของการพัฒนา leadership ในระดับใด โปรแกรม Supervisory Development Program Management Development Program สำหรับกลุ่มที่เป็นผู้จัดการแล้ว Leadership Development Program สำหรับผู้บริหารระดับสูงที่บางองค์กรจัดทำเนี่ยนะฮะ มันก็มุ่งที่จะ ตอบโจทย์ตอบสนองต่อการที่จะต้องทำให้บุคลากรที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถ เอาทักษะความสามารถต่างๆไปขับเคลื่อนกับลูกน้องได้ ประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ครับว่าแล้ว leadership แบบไหนหรอที่องค์กรควรจะต้องพัฒนาให้กับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ถ้าตอบ สั้นๆและเอาแบบตามคอนเซปต์ง่ายๆเลยนะครับสมมติว่าองค์กรของเราใช้ competency leadership แบบที่เราต้องพัฒนาตาม managerial competency หรือบางองค์กรจะเรียกว่า leadership competency นั่นแหละครับ คือภาวะผู้นำหรือความเป็นผู้นำที่เราอยากได้ เมื่อองค์กรกำหนด managerial competency หรือ leadership competency ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็คือรายการทักษะหรือพฤติกรรมในเชิงการจัดการที่เราคาดหวังเราต้องการจากคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาถูกต้องไหมครับ leadership จะพัฒนามาแนวไหนก็พัฒนามาแนวนั้นแหละครับ leadership คือความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำหรือภาวะผู้นำเนี่ยจะออกมาแบบใดก็สุดแท้แต่องค์กรจะกำหนดมาถูกต้องไหมครับโดยทั่วๆไปก็จะกำหนดออกมาเป็น ลักษณะที่เรียกว่า Competency หรือจะเป็น managerial skill เป็น leadership skill เป็นทักษะเชิงการจัดการก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะไปเดินตามทฤษฎีสักเล็กน้อย มันก็มีทฤษฎีที่พูดถึง leadership ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่นิยมกันมากๆเลยนะ ในมุมมองของผมนะ คือ situational leadership คือภาวะผู้นำที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ต่างๆในสถานการณ์หนึ่งก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปอีกลักษณะหนึ่ง ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปที่มันสอดคล้องเหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์แต่ละบริบทของเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ ใน บางองค์กรก็อาจจะใช้ servant leadership นะครับ เขาเรียกว่า ภาวะผู้นำแบบเป็นผู้รับใช้เนี่ยคือเป็นผู้ที่จะไปทำให้ลูกน้องเนี่ยสามารถทำงานหรือขับเคลื่อนผลงานด้วยตนเองได้นะครับ โดยที่ผู้นำเนี่ยจะเป็นอย่าเรียกว่าผู้รับใช้เลยเนาะ เรียกว่าเป็นผู้ support เป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะครับ มี facilitative leadership ก็มีนะครับ มี engaging leadership ก็มี เดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นนี้แหละนะครับ มี participative leadership มี directive leadership มี leadership เยอะแยะมากมายมากกว่า 20-30 แบบนะครับ มากมายแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า คนที่เขาเป็น ผู้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าอย่างไร แน่นอนมันก็ มีบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทั้งหลายเขาก็พยายามสร้างทฤษฎีสร้างแนวความคิดในเรื่องภาวะผู้นำเป็นของตัวเองเนาะ อย่างเช่น แบสกับ อ v โ l โอเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่อง transformational leadership อย่างเงี้ยหรือว่ามีหลายๆคนเป็นนักวิชาการเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเขาพยายามสร้าง framework ของเรื่องภาวะผู้นำขึ้นมานะครับ แต่ว่า จะเป็นแบบใดก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญเวลาที่องค์กรจะเลือกภาวะผู้นำมาใช้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า HR เองรวมทั้งหัวหน้าเองจะต้องทำความเข้าใจให้ดี ว่า1นะครับ ภาวะผู้นำนั้นน่ะมันโฟกัสหรือมันเน้นเรื่องอะไร ถ้ามันเน้นเรื่อง change management มันเน้นเรื่องการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงหรือมันเน้นเรื่องอะไรกันแน่ และมันสอดคล้องกับสภาพการขององค์กรของเราที่ต้องการอยู่ตอนนั้นหรือไม่ หรือถ้าบางองค์กรจะหยิบ servant leadership เข้ามาใช้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า servant leadership เนี่ย มันพัฒนาคนที่เป็น leaders ของเราออกมาในแนวไหน แล้วเงื่อนไขปัจจัยพื้นฐานที่จะส่งผลให้ servant leadership เอามาปรับใช้ได้เกิดประโยชน์เกิดผลสำเร็จจริงๆเนี่ย องค์กรของเรามีไหมถ้าไม่มีมันเหมาะไหมถ้าอยากจะทำคือจะเดินหน้าในการพัฒนา servant leadership ขึ้นมาแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างมันเกินกำลังเราไหมเรามีทรัพยากรมีความสามารถพอที่จะทำได้ไหมก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาสักนิดหนึ่งนะครับ กับอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากอันนี้อยากจะฝากถึง HR นะครับคือ เวลาที่พูดถึง leadership เนี่ยเราจะหมายถึงภาวะผู้นำ คำถามที่น่าสนใจ คือภาวะผู้นำในความต้องการขององค์กรของท่านมันคือประมาณไหนครับ อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดสมมติว่าเรากำหนด managerial skill เรากำหนด leadership skill ไว้ชัดเจน เรากำหนด competency ไว้ชัดเจน อันนี้ก็หายห่วง เวลาจะวางแผนพัฒนาทำโปรแกรมหรือหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ย ก็ไปดูว่า managerial competency leadership competency managerial skill หรือว่า leadership skill พูดไว้ว่าอย่างไรบ้างก็เดินหน้าไปตามนั้น โอเคไหมฮะ แต่ถ้าสมมติว่า เราจะมาพูดถึงก็หลักสูตรพัฒนา leadership ไง ก็ต้องถามกลับแล้วว่า ทักษะที่ต้องการพัฒนาได้แก่อะไรบ้าง โอ้โห มีทักษะเยอะมากเลยครับ ที่จะต้องพัฒนาเพื่อให้มี leadership อย่างที่ต้องการ ดังนั้น จุดเริ่มต้นก่อนก็คือจะต้องเอาให้เห็นภาพให้ชัดว่า leadership แบบที่ต้องการคืออะไร นะครับ ใน episode เนี้ยผมจะคุยถึง framework อันหนึ่งครับที่เป็นของมิตรผลกรุ๊ปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นองค์กรชั้นนำในเรื่องการบริหารงานบุคคลนะครับ ซึ่ง ต้องเรียกว่าเป็น the best practice อันหนึ่งนะครับขององค์กรชั้นนำในประเทศไทย จริงๆ แล้วองค์กรชั้นนำในประเทศไทยเนี่ย ถ้าผมเอ่ยชื่อไปท่านก็รู้เลยแหละ อย่าง SCG อย่างเงี้ย ปตท อย่างเงี้ย หรือแม้แต่แสนสิริ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ผมก็คิดว่าเป็นองค์กรที่มี best practice หลาย ๆ เรื่อง ในการบริหารงานบุคคลนะครับ ที่มิตรผลเนี่ย มี leadership roles อยู่อันหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก เรียกว่า engaging leadership นะครับ และใน engaging leadership เนี่ย ก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็น ผู้นำที่จะต้องมี leadership แบบ engaging leadership เนี่ยนะครับ อยู่ 4 อย่าง ซึ่งผมอยากจะคุยให้ฟังเนาะสารเนี่ย ข้อมูลเนี่ยท่านสามารถสืบค้นได้ทางอินเทอร์เน็ต เป็นเรื่องทั่วๆไปอยู่แล้ว คราวนี้ผมจะมาคุยให้ฟังจากสิ่งที่ มิตรผลนำเสนอเข้ามาในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ผมจะคุยให้ฟังจากมุมมองประสบการณ์ของผมเอาสั้นๆนะครับ ในการบริหารงานบุคคลของมิตรผลเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของมิตรผลท่านก็บอกไว้ว่ามี กลยุทธ์อยู่ 4 อย่างหลักๆเลย พูดง่ายๆก็คือ ในงาน HR เนี่ยมีกลยุทธ์อยู่ 4 ด้านหลักๆ เลยก็คือ มีเรื่องของ inspiration leaders นะครับ มีเรื่องของ open mind open door มีเรื่องของ empowering people แล้วก็มีเรื่องของ employee experience หรือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงาน ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทางมิตรผลต้องการสื่อให้เห็นภาพว่า นี่คือ engaging leadership roles ที่จะต้องเป็น roles แปลว่าบทบาทนะครับ คือบทบาทของ การผลักดันสร้างสิ่งต่างๆ ของคนที่เป็น leaders เนี่ยรวมแล้วก็จะมีอยู่ 4 เรื่อง 4 ด้านเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือ ถ้าสมมติว่าผู้บริหารผู้บังคับบัญชา ผู้จัดการหรือไม่ว่าหัวหน้างานระดับใดในองค์กรเนี่ย เห็นภาพชัดเจนว่าความคาดหวังขององค์กรที่มีกับเขาเป็นแบบไหน อยากให้ปฏิบัติอะไรแบบไหนบ้างเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปนั่งตีความเนาะไม่ต้องไปนั่งทึกทักว่าเอ้ยนายเราต้องการอะไรจากเราบ้างเนี่ยนะครับ และเวลาที่ HR จะไปวางโปรแกรมในการพัฒนาหรือเวลาท่านจะไปวางแผนพัฒนาตนเองที่เรียกว่า Individual Development Plan เนี่ยนะครับมันก็ง่ายนะเพราะเราสมมุติท่านเป็นหัวหน้างานท่านเป็นผู้จัดการนะท่านจะพัฒนาตัวเองไปในมุมไหนท่านก็พัฒนาไปทาง engaging leadership ที่มันว่านี่แหละถูกต้องไหมครับ มันว่าไว้ยังไงท่านก็พัฒนาไปในทางนั้นแหละ มันจะไปในทางอื่นมันก็ไม่ตรงตามที่องค์กรต้องการถูกต้องไหมครับนี่แหละคือประเด็นที่สำคัญมากเนาะมันคือสารที่ ผู้บริหารระดับสูงหรือองค์กรเนี่ยสื่อไปถึงคนที่เป็นหัวหน้างานหัวหน้างานก็ต้องเตรียมความพร้อมแหละเอ้ยถ้าท้ายที่สุดแล้วตัวเองไม่เหมาะตัวเองไม่ใช่อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะต้องเป็น inspirational leaders คือคุณจะต้องเป็น leader เป็นผู้นำที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกน้องได้แต่ว่าตัวเราเนี่ยเราด่าเราโขกสับ เข้าข่ายแบบน้องๆของ power harassment ที่ทำกับลูกน้องเลยเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะไม่เหมาะก็ลาออกเราก็ไม่เหมาะกับองค์กรมิตรผลเพราะเขาต้องการ leadership ที่มี roles แบบ engagement หรือสร้าง ความผูกพันต่อองค์กรให้กับตัวของพนักงานและไอ้ตัวผูกพันต่อองค์กรหรือ engagement เนี่ยมันก็มาขับเคลื่อนงานขององค์กรอีกครั้งหนึ่งเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ โอเคไหมครับ ภาพแบบนี้เมื่อชัดเจน เวลาเอาไปประเมินผล ก็ง่ายขึ้น และจะประเมินอะไรล่ะอ้าวคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการก็ประเมินจากความเป็น engaging leader ของเขานี่แหละ มันก็จะไปกำหนดปัจจัยในการประเมินตัวชี้วัดแล้วก็เกณฑ์ในการประเมินอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากเนาะผมชอบมากเลยนะครับที่ชัดเจนนะพอชัดเจนแล้วมันคุยกันง่ายมันก็เหมือนกับ เราจะทำอะไรให้บรรลุเป้าหมายอะเป้าหมายเราต้องชัดก่อนเราต้องรู้แน่ๆว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราจะให้เป็นนะมันเป็นประมาณไหนนะครับโอเคนะครับเอาล่ะ Engaging Leadership Roles ของมิตรผลเนี่ย มีอยู่4ขา มีอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือ inspirational leaders มันหมายความว่า คนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้นำที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยหมายถึง ทำให้ลูกน้องมีความ มุ่งมั่นทะเยอทะยานที่อยากจะทำงานอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จผลโดยตัวเขาเองนะแรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในตัวคนนะแต่หัวหน้างานเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นภายในตัวคนเดี๋ยวมันจะไป ทำให้คนเราเนี่ยเกิดความมุ่งมั่นเกิดความมุ่งมานะเกิดความใฝ่ใจเกิดความสนใจที่จะผลักดันงาน มีพลังในการแก้ไขปัญหาสารพัดอะไรต่างๆโดยตัวของคนคนนั้นเองแต่เราจุดประกายเราสร้างแรงบันดาลใจนั่นคือบทบาทหน้าที่อันแรก นะครับแต่ก็รวมถึงการจุดประกายความคิดด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้คนเรามันมีไอเดียอะไรใหม่ๆมานำเสนอกับทีมแล้วทีมก็ไป วิพากษ์กันทีมก็ไป อภิปรายกันก็ไปสรุปกันแล้วก็ขับเคลื่อนผลงานต่อไปนะครับ ทีมจะแข็งแกร่งได้โดย inspirational leaders นะอันนี้เป็นประเด็นที่ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ เรื่องที่2ของ engaging leadership roles ก็คือ open mind แล้วก็ open door คือการเปิดใจกว้างเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างมากเลยนะของการสื่อสารพูดคุย กันกับลูกน้องของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ใน EP ก่อนหน้าเนี่ยผมคุยให้ฟังว่า เมื่อท่านจะต้องเตรียมความพร้อม ของท่านที่จะฝึกฝนนะทักษะของการ ฟังแบบ active listening ก็ดีหรือการฟังในเชิงลึกเพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ที่เรียกว่า deep listening ก็ดีเนี่ย ท่านต้องเริ่มต้นจากการเปิดใจกว้างก่อนนะ เปิดใจกว้างหมายความว่า ท่านต้องยอมรับว่าคนเราเนี่ยมันต่างกัน มันมีความสามารถในการทำความเข้าใจสารมันมีความสามารถในการสื่อความเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาได้แตกต่างกัน และเปิดใจกว้างเนี่ยหมายความว่าอย่าตัดสิน อะไรบางอย่างที่ท่านได้ยินโดยมุมมองของท่าน โดยที่ไม่ make sure ไม่ทำความเข้าใจสิ่งที่ผู้พูดเขาต้องการสื่อกับเราออกมาจริงๆนะครับนี่คือ episode ก่อนหน้าที่ได้คุยกันไปในเรื่อง2เรื่องก็คือเรื่องของ deep listening แล้วก็ active listening ท่านลองตามไปฟังดูนะครับท่านพิมพ์คำว่า deep listening แล้วก็ชื่อนามสกุลชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า active listening พิมพ์ชื่อชัชวาลแล้วก็นามสกุลอรวงศ์ศุภทัตท่านก็จะได้ฟังมันนะครับความยาวประมาณสัก10นาทีเอาไปต่อยอดกับเรื่องอื่นๆได้จริงๆแล้วมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญพูดถึงเรื่องของ deep listening กับ active listening ไว้เยอะแยะมากมายเลยครับไปตามอ่านได้เลยนะครับเป็น องค์ความรู้ที่มีประโยชน์มากๆเลยผมก็เป็นแค่คนหนึ่งที่หยิบยกเรื่องแบบนี้มาพูดโดยเจตนาที่จะให้หลายๆท่านที่ยังติดตามผมเนี่ยแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชานะครับหรือแม้แต่เป็น HR หรือเป็นท่านใดก็แชร์ความรู้ไปสู่บุคคลอื่นๆได้ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากเลย ในสังคมยุคปัจจุบันคือการแบ่งปันเนาะ คือคนเราเนี่ยยิ่งนานวันเข้าผมว่านะสังคมมันยิ่งห่างกว้างออกไปอ่ะ คือคนที่รวยล้นฟ้าก็รวยเยอะแยะมากมาย คนที่จนก็จนแบบต่ำเตี้ยติดดินจริงๆยิ่งเห็นได้ชัดเลยโดยในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าบางคนเนี่ยตกงานไม่มีแม้แต่เงินที่จะใช้จ่ายในขณะที่บางคนเนี่ย ชิลๆนะฮะยังขับเฟอร์รารี่ยังกินเที่ยวสำมะเลเทเมาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่แหละคือความต่างแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความต่างมันลดลงคือการแบ่งปันกันครับ ไอ้ผมเองเนี่ย คงไม่สามารถที่จะไปแบ่งปันทรัพยากรที่เป็นเงินเป็นอะไรต่างๆได้หรอกเนาะ ผมก็แบ่งปันความรู้แล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เรามีหรือบางครั้งเนี่ยเราก็แบ่งปันสิ่งที่เรา ถนัดเนี่ยคือการเป็นวิทยากรเนี่ยแบบให้ฟรี นะครับเพื่อแลกกับ อะไรบางอย่างเช่น หน้ากากอนามัยหรือว่าเครื่องตรวจอุณหภูมิแล้วก็เอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนต่อในนามขององค์กรของท่านอย่างเงี้ยนั่นคือบทบาทที่ผมสามารถทำได้แต่การแบ่งปันเป็นเรื่องที่สำคัญมากและสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี่ก็คือการแบ่งปันเนาะแบ่งปันความรู้แบ่งปัน ประสบการณ์อะไรบางอย่างเพื่อให้ท่านได้เอาไปลองปรับใช้ดู นะครับอ่ะย้อนกลับมาที่เรื่องราวที่เรากำลังคุยอยู่นะครับ อันที่สองคือ Open Door เปิดใจกว้างและก็ต้องเปิดประตูเพื่อให้ลูกน้องเข้ามาหาด้วยนะ หมายถึงว่า เปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนมานำเสนอความคิดเห็นใหม่ๆในการพัฒนาในการปรับปรุงงานโหผมชอบมากเลยโดนใจมากเลยนะฮะ คือการที่ engaging leadership จะต้องมีจะต้องทำเนี่ยก็คือ เปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ย มันนำเสนอความคิดไอเดียใหม่ๆในการปรับปรุงพัฒนางาน โดยเน้นความเป็นกันเองให้เข้าถึงผู้บริหารได้ในทุกๆจุดทุกที่ทุกเวลา คือสังเกตเห็นไหมครับว่าในบางองค์กรเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนั่งอยู่แต่ในห้องของตัวเองกับเลขาอยู่2คน3คนนะฮะ คือไม่เคย walk and talk คือไม่เคยเดินลงไปคุยกับลูกน้องเลยไม่เคยไปพูดคุยในลักษณะที่แบบสร้างแรงบันดาลใจสร้างขวัญกำลังใจไปร่วมหัวจมท้ายกับลูกน้องเลยแต่ลูกน้องหลายๆคนจะรู้สึกว่าโอ้โหเจ้านายนี่นั่งอยู่บนหิ้งเลยเจ้านายแบบอยู่บนหอคอยงาช้างซึ่งเหมือนกับเทพยดาที่ไม่ได้มาปรากฏกายให้คนเดินดินอย่างเราเห็นเลยอย่างเงี้ยท่านคิดว่าความผูกพันกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องมันจะมีไหมอะ ผมว่ามันไม่น่าจะมีเนาะนั่นคือประเด็นที่สำคัญมากนะครับการที่เปิดโอกาสให้ลูกน้องมาคุยเนี่ย จริงๆก็คุยได้ทุกเรื่องสัพเพเหระนะครับแต่โฟกัสที่เราอยากจะคุยอย่างน้อยที่สุดก็จะคุยกับลูกน้องว่า มันมีปัญหาอะไรในงานไหมมันมีจุดใดที่ควรจะต้องปรับปรุงพัฒนาไหมมันมีเรื่องใดที่ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมอย่างเงี้ยหรือมันมีปัญหาเรื่องไหนที่เขาต้องการการสนับสนุนจากเราไหมและเป็นปัญหาที่มันยากกับการที่เขาจะแก้โดยลำพังแบบเนี้ยผมว่ามันจะได้ใจได้งานกันมากขึ้นเลยอะสำหรับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนาะ ดังนั้น Open Mind Open Door เนี่ยผมชอบมากเลยนะฮะแล้วขออนุญาตนะครับว่า ขออนุญาตขยายความต่อจากสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของมิตรผลคุยไว้นะครับ ทางโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเอาล่ะอันที่3ครับคือ empowering people engaging leadership มีบทบาทหน้าที่หรือ roles อันสำคัญอันหนึ่งก็คือการ empower คนทำงาน คือ empower มันเป็นอะไรล่ะมันเป็นประมาณว่า คือการมอบหมายคือการกระจายคือการเสริมแรง ให้ลูกน้องได้ทดลอง แสดงศักยภาพแสดงฝีมือแสดงความสามารถอะไรออกมาต่างๆได้เต็มที่ ในขณะที่องค์กรเองเนี่ย ก็ต้องหาโอกาส หรือเปิดโอกาสให้กับพนักงานในการที่จะแสดงฝีมือนั้นๆออกมาแสดงความคิดเห็นนั้นๆออกมาโดยสำคัญมากเลยนะครับไม่ต้องกลัวผิดพลาด คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามคิดหาวิธีการปรับปรุงงานเนี่ยแต่พลาดขึ้นมาเมื่อไหร่นะพวกคุณซวย คิดจะปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องทำแบบถูกต้องออกมาเสมออย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าไม่มีคนทำหรอก คือการทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆเนี่ยเรื่องที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับที่มันจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาโอเคไหมครับถ้าเราบอกว่า ห้ามทำเรื่องผิดพลาดขึ้นมาเลยคนก็จะไม่ทำอ่ะเพราะถ้าทำแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดผิดพลาดสูงนะครับ คนที่เป็น leadership ที่ดีแบบ engaging leadership ของมิตรผลเนี่ยจึงเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเป็นมนุษย์บังคับบัญชาแบบ no idea killer คือห้ามเป็นพวกที่ไปบั่นทอนทำลายความคิดสร้างสรรค์ ใหม่ๆของคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเด็ดขาดอันนี้ผมก็ชอบมากเลยนะครับ เพราะนวัตกรรมเนี่ยมันก็จะเกิดจากความคิดเห็นที่มันหลากหลายไอเดียที่มันหลากหลายการลองผิดลองถูกจนกระทั่งได้ solution อะไรบางอย่างออกมาที่ตอบโจทย์ เวลาเราจะทำการปรับปรุงงานหรือเราจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ทำปุ๊บได้ปั๊บนะฮะมันไม่ใช่ฮิตาชินะฮะ โอเคไหม มันไม่ใช่แบบ ทดลองทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลเลยอ่ะ ท่านคงจำกันได้เนาะโทมัสอัลวาเอดิสันที่ผลิตหลอดไฟอ่ะ กว่าที่เขาจะได้หลอดไฟอย่างที่มันเราคงยังใช้อยู่ในโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาได้ทดลองโดยวิธีการต่างๆเป็นหมื่นๆวิธีอ่ะ แต่ทุกๆครั้งเขาก็จะบอกว่าการที่เขาล้มเหลวอ่ะ มันหมายถึงการที่ทำให้เขาได้รู้ว่ามันมีวิธีการที่มันยังไม่ทำให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการ 10,000 วิธี ในขณะที่คนหลายๆคนเนี่ยจะพยายามปรามลูกน้องเอ้ยฉันบอกแกแล้วพี่บอกแกแล้วว่ามันจะผิดแกอย่าทำแกอย่าทำแบบนี้ พี่บอกแกแล้วแกก็ไม่เชื่อเห็นไหมสุดท้ายก็เป็นแบบนี้แกก็โดนพี่ด่าเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกน้องแบบว่าเดี๋ยวที่หลังฟังพี่ก็แล้วกันเดี๋ยวที่หลังพี่อยากสั่งพี่อยากบอกอะไรพี่ก็ว่ามาเลยก็แล้วกันนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เราก็จะไม่ได้ความคิดสร้างสรรค์หรือมุมมองที่แตกต่างไปจากลูกน้อง นั่นเองนะฮะการเปิดใจกว้างจึงสนับสนุนเรื่อง empower people แน่นอนนะครับ อันที่ 4 ที่เป็นบทบาทของ engaging leader เนี่ยคือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงานเรียกว่า employee experience นะครับ องค์กรก็จะ ให้ความสำคัญกับพนักงานสร้างประสบการณ์ที่ดีโดยให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญขององค์กรนะครับมีโปรแกรมในการพัฒนาศักยภาพให้พนักงานได้เติบโตได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เสริมสร้างขีดความสามารถให้เป็นคนเก่งให้เป็นคนที่มีความสุขกับการทำงาน Empower Experience หรือประสบการณ์ที่ดีของคนที่เป็นพนักงานในองค์กรเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเวลาปัจจุบันนะครับ คือคนเราเข้ามาทำงานเนี่ยเราล้วนถูกองค์กรคาดหวังว่าจะต้อง มี engagement กับองค์กร มีความผูกพันกับองค์กร พยายามตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีใจมีแรงอ่ะอยากที่จะทำงานส่งมอบผลงานที่ดีๆออกไป คงอยู่กับองค์กรนานๆ พัฒนางาน พัฒนาตนเอง ให้เติบโตก้าวหน้าในอาชีพมากขึ้นเนี่ย แต่จะทำแบบนี้ได้ ทำให้เกิดผลลัพธ์คือ มีพนักงานที่ engage กับองค์กรได้เนี่ย องค์กรจะต้องทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสร้างประสบการณ์ที่ดี นะครับ มันก็เป็นเรื่อง คำศัพท์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนาะที่ฮิตในแวดวงของ HR มากแล้วเอาไว้มีจังหวะนะ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟัง แต่ณเวลานี้นะครับ มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคุยเรื่องของ employee experience ไว้เยอะมากนะครับ ท่านไปลองติดตามดูได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย โดยสรุปแล้วนะครับ บทบาทของ engaging leadership ซึ่งเป็นแนวของภาวะผู้นำที่มิตรผล องค์กรที่หมายมั่นปั้นมือไปสู่ผู้ผลิตและผู้ส่งออกน้ำตาล1ใน 5 ของโลกเนี่ย เขาฟูมฟักคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการของตัวเอง ในสไตล์ที่ เฉพาะเจาะจงที่แตกต่างออกไปจากองค์กรอื่นๆอยู่บ้างนะครับ และอยากให้เป็นเคสในการเรียนรู้ขององค์กรของท่านนะครับ บทบาทหน้าที่ของ leadership แบบ engaging leadership ของมิตรผล มีอยู่ 4 เรื่องคือ inspirational leader นะครับ เป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจกับลูกน้อง open minded open door เป็นคนที่เปิดใจกว้าง เปิดประตู คือเปิดโอกาสให้พนักงานนำเสนอความคิดเห็นในการพัฒนาปรับปรุงงานเนี่ย3คือบทบาทในการ empowering people คือการเปิดโอกาสให้พนักงานแสดงความสามารถตัวเองอย่างเต็มที่ และก็ 4 คือเป็น leadership ที่สร้างประสบการณ์ที่ดีหรือ employee experience ให้กับพนักงาน เพื่อให้พนักงานมีความสุขแล้วก็สร้างผลงานออกมาให้ได้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้แหละ ก็จะเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าใน engaging leadership roles แบบเนี้ยจะพัฒนาหัวหน้าออกมาในเรื่องของอะไรบ้างในแบบใดบ้างนะครับ แต่จะขอไปคุยใน HR Component Podcast นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่ม HR ที่ควรจะต้องได้เรียนรู้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็จะคุยแตะๆไว้นะครับ เพื่อเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ การสร้างเป็นหัวข้อเป็นหลักสูตรของการพัฒนา Engaging Leadership โดยใช้โมเดลของมิตรผลกรุ๊ปนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่คุยให้ฟังก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ข้อมูลดีๆที่ทางมิตรผลทางผู้บริหารระดับสูงโดยเฉพาะดร.บวรนันทองกระยา ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ดูแลงานด้าน Human Resource Management เนี่ยนะครับ เอามาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นวิทยาทานที่ดีมากเลยครับ ให้คนอื่นๆ องค์กรอื่นๆเนี่ยได้ ลองเดินตามเยี่ยง ลองเดินตามอย่างที่ดีงามแบบนี้ครับ